สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องออโต้ยูทานะครับ รับซื้อขายและแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกชนิดนะครับผม ครับวันนี้ก็จะพามาชมเอ่อจี๊ปเอ้ยซูซูกินะครับคาริเบียนนะครับผมซูซูกิไม่ใช่จี๊ปนะครับ อันนี้เป็น Suzuki Caribian นะครับผม รถคันนี้ยกเทิร์นเพลานะครับ ยกสูงเทิร์นเพลาแจ้งลงเรียบเรียบร้อย นะครับผมใส่ยางสามสิบเจ็ด
โอ้ตอนนี้กินข้าวป้านะครับ
เอ็ม วี แปดสองสองนะครับ สามเจ็ดสิบสองจุดห้านะครับ อาร์ สิบหก นะครับผม โฟร์วิวใช้ได้ปกตินะครับ รถสีก็ประมาณนี้นะครับ สวยๆนะครับ สภาพพอใช้นะครับ เครื่องเดิมพันสามนะครับผม มีเอ่อ บันไดแล้วก็ ถาดด้านบนนะครับ กันชนหน้านะครับผม อันนี้นะครับ แล้วก็กันสะบัดตัวน้อยๆนะครับ สำหรับเบี้ยนคันน้อยนะครับผม มีสนอร์เกิลนะครับ งานสร้างเท่ๆนะครับผม กระจก
คานหน้าคานหลังคานเดิม
เท่ๆครับคานหน้าหลังเดิมนะครับผม
เกียร์เดิม
เกียร์เดิมนะครับ เครื่องเดิมนะครับ
มาฟังเสียงนะครับผม
ฟังเสียงครับ
เครื่องดีมาก
เอาเปิดห้องเครื่องดูก่อน เอาเปิดห้องเครื่องดิ มันอยู่ฝั่งโน้นนะครับ คาริเบียน จะอยู่ตรงกันออกเกะน้อยนะครับ นี่นะครับ เกะน้อยนะครับผม โอ้ กล้องไม่โฟกัสเลย ครับ
เบอร์ไว้เบอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวภายในเปิดให้ดูนะครับ
<laughs> เอาเปิดเปิด ว้าว ไปครับ จับพาดขึ้นไปด้านบนเลยครับ นี่นะครับก็จะเป็นห้องเครื่องนะครับผม ก็จะสูงหน่อยๆนะครับ รถไม่ติดแก๊สนะครับผม รถน้ำมันล้วนนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ คาร์บูเรเตอร์เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยครับ เครื่องจบๆเดินเบานิ่งไม่มีแตกตุ๊บตับแน่นอนนะครับผม อ่าสตาร์ทดิ เฮ้ย เครื่องเดินเบานิ่งนะครับผม ไม่มีสะดุด
ท่อน้ำเปลี่ยนมาใหม่นะครับ
หรือ หม้อน้ำเปลี่ยนใหม่นะครับผม
ความร้อนไม่มีนะครับ ความร้อนจบ
เร่งเครื่องหน่อย ชมภายในนะครับผม ภายในก็เดิมๆนะครับ อันนี้ใส่ไว้เฉยๆนะครับ เป็น น้ำมันอย่างเดียวแล้ว แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับผม แอร์เย็นเย็นจัดเลยนะครับ เอารีวิวฝั่งโน้นสิ
นี่ครับก็
พวงมาลัยเดิมนะครับพวงมาลัยซูซูกิเดิมนะครับแต่ดังนะครับผม เอามาด้านหลังนะครับด้านหลัง ปั๊บ อ่านี่นะครับด้านหลังไม่มีเบาะนะครับเป็นเปื่อยๆนะครับ นี่ถังน้ำมันนะครับถังใหญ่นะครับ พื้นไม่มีผุนะครับพื้นไม่มีผุ ทุกอย่าง ไม่ผุนะครับใช้งานได้นะครับเป็นรถสปอร์ตสองที่นั่งนะครับ ตู้ปลาแท้นะครับ อ่า
นี่เกียร์โฟร์นะครับอย่างนี้
เกียร์น้อยนะครับเกียร์น้อย เกียร์น้อยเกียร์ใหญ่นะครับผม
ภายในก็สภาพพอใช้นะครับ
เบาะก็ ประมาณนี้นะครับ
เน้นเข้าไร่เข้าสวนนะครับผม
ครับเขาแล้วเขาสวนแต่มีเอกสารครบนะครับครบบน นะครับผม
โอ้ยภาษีเต็ม แจ้งลงเล่มเรียบร้อย
ครับจ้างเรียบเรียบร้อย ก็ใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สองนะครับผม
ราคา ถูกๆนะครับราคาเอาไป หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทพอนะครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับรถแจ้งยกสูงเรียบร้อย ลงเล่มเรียบร้อยนะครับผมพร้อมโอน เปลี่ยนชื่อนะครับ ซื้อปุ๊บโอนได้เลยนะครับผม
ลูกเสือโตยางสามเจ็ดนะครับ
อย่างสามเจ็ดดอกหนาๆนะครับ ดอกหนาเตอะนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับรถคันนี้สีก็ มีทำมาบ้างนะครับ
เครื่องดีความร้อนจบนะครับ
รถเก่านะครับผม ไม่ใช่มือหนึ่งนะครับก็เข้าใจด้วยนะครับ เอาไว้ขี่เล่นนะครับผม รถพวกนี้ สายลุยครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ